สวัสดีเด็กๆ วันนี้พวกเรามาเรียนรู้กับเนื้อหา สถานภาพ บทบาท สิทธิ และหน้าที่ของเด็กๆกันเถอะ เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรอีกบ้าง ไปชมกันเลย
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆที่น่ารัก ไปทำความรู้จักกับสถานภาพ บทบาทหน้าที่และสิทธิของพวกเรากันค่ะ สถานภาพคือตำแหน่งทางสังคมที่บุคคล ได้รับจากการเป็นสมาชิกของสังคม แบ่งเป็น2ประเภทค่ะ 1 คือสถานภาพที่ติดตัวมาแต่กำเนิด เช่น เป็นชาย เป็นหญิง เป็นลูก 2 คือสถานภาพที่ได้มาด้วยการใช้ความรู้ ความสามารถของบุคคล เช่น เป็นครู เป็นนักเรียน เป็นตำรวจ แล้วเพื่อนๆมีสถานภาพแบบใดบ้างคะ
ต่อไปคือบทบาทนะครับ บทบาทคือการปฏิบัติตนตามสถานภาพของตนเอง เช่น นายดำรงเดชมีสถานภาพเป็นพ่อ ซึ่งมีบทบาทในการเลี้ยงดูให้ความรักแก่ลูก นักเรียนมีสถานภาพเป็นนักเรียน บทบาทตั้งใจเรียน เชื่อฟังคุณครู นักเรียนมีสถานภาพเป็นลูก บทบาท เชื่อฟังพ่อแม่ ช่วยดูแลพ่อแม่
เรามารู้จักความหมายของสิทธิและหน้าที่กันค่ะ
สิทธิก็คือสิ่งที่ควรได้รับ หรือพึงกระทำได้ตามกฎหมายค่ะ ยกตัวอย่างเช่น สิทธิในการรักษาเมื่อเราเจ็บป่วย หรือสิทธิในการได้รับการศึกษาไงคะเด็กๆ หน้าที่คือภาระและความรับผิดชอบ ที่กฎหมายกำหนดให้ประชาชนต้องปฏิบัติหรือต้องกระทำตามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การทำบัตรประชาชน การใส่หมวกกันน็อก การเลือกตั้ง นักเรียนคิดว่านักเรียนมีหน้าที่อะไรบ้างคะ
วันนี้เพื่อนๆได้รู้ความหมายของคำว่า สถานภาพ บทบาท สิทธิ หน้าที่ ในฐานะพลเมืองดี ตามวิถีประชาธิปไตยไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
This shit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpieces.